มันอ้วนโพด
เข้าใจว่าโลกเป็น ยังซาจะลงสาว ลาผู้ขายังดินถึงดาวจนว่าลืม
เพิ่นเพิ่นเอาพวกแบบเป็นผ้าเช็ดหน้าที่มันเป็นแพงแพงๆลายลูกไม้มันบอกค่ะ มันเป็นงานมือแหม สิว่าจั่งใดล่ะบอกบ่ถูกเหมือน เหมือนเมาดอกไม้เหมือนอบเชยแต่ว่า
แบบละตัว
อืม แบบละตัวแต่ว่าแบรนด์นี้ก็คือ เขาเอิ้นชื่ออิหยังบุบ่รู้จัก
เจ้ามาจากแคว้นแดนใด ลงมาแต่ฟ้าฟังแล้วได้บ่ยาหรือต้องใช้ภาษาสวรรค์ คงมีอุบัติเหตุเหตุเหตุให้พอกันมาเพื่อก็กายต้องมาจับกัน นั่งอนุญาตให้กัน เอา ไอ้ตาพญาพันเข้าใจว่าโลกเป็น ดาว ลา ผู้หาดิน ดาวจนว่าลืมกล่าวความรัก เก่า ชาติไหนละแม่นเอา วันจะงับจะย่อยอยากอยากแต่จะใจใจเจ้า ใจ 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 เจ้า ลองให้ ที่ละไงมัวเมาที่พ่อทางเจ้า ไป บ้า
ขอเสียงนางฟ้าหน่อยจ้า
คืออัปสราลงฟ้า ไอตาพญาพันใจว่าโลกเป็น ยังซาจะลง ลาผู้หาดินถึงดาวจน ลาว เก่า เอาทั้งวันจะนับจะย่อยอยากอยากแต่จะใจใจเจ้า อยากทำเป็นต้องกันใจจึงได้ไกลหรือไอเจ้า
ก้อยกินอะไรยังครับ รอกินอยู่ค่ะ สวยๆขอบคุณค่ะ ไปแล้วครับบ๊ายบายเอาเห็นแต่ข่าวเป็นยังไงเนาะเป็นห่วง ตำรวจตามให้อยู่ค่ะแต่หนูก็บ่ฮู้ว่าฮอดไส ถ้าบ่อันนี้เดี๋ยวหนูจะตามเอง <laughs> แม่นเด้ มันต้องไปเป็นไปตามขั้นตอน กดแชร์ออกไปค่ะ กดใจเยอะๆห้าหมื่นใจ ภายในหนึ่งวิ กำลังใจนางเอกก้อยแต่หาครับผู้สาวสวัสดีค่ะ แฟนพี่ก้อยโตจริงบอบอจ้าตัวปลอม
รอกินข้าวจ้า
กูบอกแล้วว่าถ้ากูไม่อยู่จะรู้สึก
มันเป็นงานอะไรอ่ะถามพี่ต้อมก่อน
คนจังวันน่ะว่าสิตั๋วได้ เออ ขาไปเผามึงเทียเดียวแล้ว
ขอโทษนะคะ
ขาไปเผามึงเทียเดียว
มาแล้วฮักเลย
ตอนนี้อยู่เชียงคานจะไปหนองบัวลำภูจ้า แม่ดูสิคิดถึงของแม่มากเลย
จีบทุกวันค่ะ โอ้ย
เอา ผู้วางส่วน
มันคือท็อปปิ้งอะ
เปิดแล้วเนาะ
ลูกสิ้น
เขามาส่งพอดี
เอยจวนโอ้ยยายจวนคิดฮอดเลยจวน
เปิดแล้วเนาะเขาออกมาให้พอดี
สำบายดีบ่จ้า
เออได้ได้ได้
ก้อยครับครับผม
ฉันก็สิไปกินคือกันมื้อแลงฉันนั่นงานหนองบัวลำภูแล้วฉันก็สิไป เอ่ออุดร กินเหล้าบ่เป็นจ้า กินผิดกูกินผิด กูกินผิดกูกินผิด
กล่องมันเป็นอหย่างพี่
ครีม <laughs> สบายดีจ้าน้องลาสวยค่ะก็
ฮะ
<laughs> ขอบคุณจ้าพี่จวน ตามรถได้ละบ่รู้ทะเบียนรู้หยังละค่ะแล้วก็บอกตำรวจแล้วแต่ว่า มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนแหม
คนบ่คิดฮอดข้อยก็มีเดะล่ะแต่มื้อมาเท่าเดี๋ยวนี้ก็มี
ข้าวผัดต้มยำครับ
อืม
โอเค
แซ่บ
มองละ
ใช่แซ่บ
ต้องกะ ค่อยคุณเราขึ้นรถจั่งสิกินได้ เพราะว่าเขายังบ่ได้มาส่ง
ตกลงเอิญเอายังไงเอิญ
โอ้ยอย่างว่า แต่คันแต่เขาคงกับปีสองค่ะแต่ว่าอันนี้ได้ก่อนเขากับปีสองค่ะ
อืม
งงเนาะ
อืมมันก็บ่เฮ็ดมาทีเดียวอะ